ต้นกำเนิดของคณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์ มอร์เนเซเป็นตำบลเล็กๆแห่งหนึ่งของอัลโตมอนเฟราโต ในจังหวัดอเล็กซานเดรีย ประเทศอิตาลี เป็นแหล่งเกษตรกรรมเล็กๆ มีการขนส่งสื่อสารมวลชนน้อยมาก ประชากรที่อาศัยอยู่ที่นั่น ส่วนใหญ่เลี้ยงชีพด้วยงานด้านการเกษตร มาเรียโดมินิกา มัสซาเรลโล เกิดในวันที่ 9 พฤษภาคม คริสตศักราช 1837 และตามด้วยน้องๆอีก 12 คน นายยอแซฟผู้บิดาเป็นชาวนาที่ซื่อสัตย์และขยัน เป็นคนฉลาด และเป็นคริสตชนที่ปฏิบัติศาสนกิจ นางมาเรียมักดาเลนากาลกาโย ผู้เป็นมารดา เป็นสตรีที่มีความเชื่อลึกซึ้ง นิสัยใจร้อน ตลก มีความศรัทธาต่อแม่พระ ในครอบครัวเรียกเธอด้วยชื่อที่คุ้นเคยว่า มาอิน เมล็ดพันธุ์เล็กๆแห่งชีวิตของมาอิน ได้พบกับผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ของมอร์เนเซ ในครอบครัวที่หยั่งรากในค่านิยมแบบคริสตชนที่ลึกซึ้ง ตั้งแต่เด็ก มาอินมีความไวต่อการประทับอยู่ของพระเจ้า เห็นได้จากคำถามที่เธอถามบิดาตามประสาเด็กว่า ก่อนสร้างโลกพระเจ้าทำอะไร ที่วัดประจำตำบล มีคุณพ่อโดเมนิโกเปสตาริโน ผู้กระตือรือร้นในงานประกาศข่าวดี และมีวิจารณญาณ คุณพ่อได้นำมาอินอย่างเป็นขั้นตอนตลอดเส้นทางแห่งความสุภาพและการเสียสละ ท่านนำเธอสู่การเป็นสตรีผู้อบรม ในขณะที่ชีวิตของเธอกำลังเบ่งบานอย่างเต็มที่ เธอเข้มแข็ง บึกบึน และบิดาก็คาดหวังว่าเธอจะเป็นผู้ที่รับทอดงานในทุ่งนาและสวนองุ่นต่อจากท่าน มาอินถูกขอร้องให้ไปเฝ้าดูแลญาติที่ป่วยโรคไทฟอยด์ เมื่อมาอินติดโรค ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง การกลับตาลปัตรเช่นนี้ ไม่ง่ายเลยที่จะยอมรับเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เคยมีความมั่นใจในตนเอง และชินที่จะเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ต่างๆ แต่ในสภาพเช่นนี้เองที่พระหรรษทานของพระเจ้าได้กระทำการในตัวเธอ วันหนึ่ง ขณะที่เดินผ่านเนินบอลโกอันโต มาอินรู้สึกเหมือนว่าเห็นตึกใหญ่หลังหนึ่งตรงหน้า มีลักษณะเป็นเหมือนโรงเรียน มีเด็กหญิงมากมาย เธอหยุดมองด้วยความงุนงง และนึกในใจว่า ที่ฉันเห็นนี้คืออะไรกันเนาะ ที่นี่ไม่เคยมีตึกใหญ่อย่างนี้เลย เกิดอะไรขึ้น และได้ยินเสียงหนึ่งกล่าวว่า เราขอฝากพวกเขาไว้กับเธอ มาอินไม่เข้าใจคำพูดนี้ จึงไปปรึกษาคุณพ่อเปสตาริโน ซึ่งท่านได้ตัดบทตอบว่าไม่ต้องเชื่อภาพนิมิตหรือความฝันใดๆ แต่เสียงของพระเจ้าไม่อาจถูกปิดบังไว้ได้จากมนุษย์ผู้ใด มาอินได้เกิดมีความคิดใหม่ ถ้าจะไปเรียนเป็นช่างเย็บล่ะ เป็นอาชีพที่งานไม่หนักเกินกำลัง และสามารถที่จะรวบรวมเด็กหญิงเพื่อสอนเย็บแก่พวกเขา และเช่นนี้ก็จะเป็นการนำพวกเขาออกจากอันตรายต่างๆ และให้คำแนะนำที่ดีแก่พวกเขาได้ หลังจากนั้น เธอและเปโตรนิลาเพื่อนสนิทได้เปิดห้องตัดเย็บเล็กๆสำหรับเด็กสาวในหมู่บ้าน เปิดศูนย์เยาวชนวันอาทิตย์ และที่สุดได้เปิดหอพักนักเรียนประจำ โดยไม่รู้ตัว พวกเธอกำลังทำทุกอย่างในแนวทางเดียวกันกับคุณพ่อบอสโก พระญาณเอื้ออาทรของพระเจ้าได้โปรดให้คุณพ่อเปสตาริโนผู้นำวิญญาณของเธอได้พบกับคุณพ่อบอสโกเป็นครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1862 คุณพ่อเปสตาริโนเข้าใจได้ทันทีว่าคุณพ่อบอสโกเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ จึงได้ขอสมัครเข้าเป็นนักบวชซาเลเซียน คุณพ่อบอสโกรับคุณพ่อเปสตาริโนด้วยความยินดี แต่ขอร้องให้ท่านอยู่ที่โมเนเซต่อไปเพื่อสานต่องานประกาศข่าวดีที่ท่านกำลังทำอยู่แล้ว ตั้งแต่เวลานั้น คุณพ่อบอสโกคอยติดตามมาเรียมัสเรลโลและเพื่อนๆของเธอซึ่งกำลังทำงานในห้องตัดเย็บ ท่านฝากเหรียญแม่พระให้พวกเขาพร้อมกับข้อเตือนใจสั้นๆว่า จงสวดภาวนาและทำความดีแก่เยาวชนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ พยายามช่วยพวกเขาให้หลีกหนีบาป แม้แต่บาปเบาเพียงข้อเดียว ในคำพูดเรียบๆของคุณพ่อบอสโกที่กล่าวแก่สมาชิกกลุ่มธิดาแม่พระนิรมนเมื่อท่านไปเยี่ยมมอเนเซครั้งแรกนั้น บรรจุไว้ซึ่งคำชี้แนะเกี่ยวกับภารกิจการอบรมเยาวชน พร้อมกับมอบวิธีการป้องกันความชั่วร้ายและดึงดูดเยาวชนไปสู่ความดีงาม สำหรับมาเรีย ดูเหมือนว่าคำพูดของคุณพ่อบอสโกเป็นดังเสียงสะท้อนของเสียงหนึ่งซึ่งเธอรู้สึกอยู่ในใจ แต่ไม่สามารถถ่ายทอดออกมาได้ สิ่งที่คุณพ่อบอสโกพูดนั้นเป็นเหมือนการอธิบายสิ่งที่เธอรู้สึก เป็นเหมือนสิ่งหนึ่งซึ่งรอคอยมานานแสนนาน และในที่สุดก็มาถึง มาอินธิดาแม่พระนิรมนผู้อ่อนเยาว์ยังคงแสวงหาโครงการที่สามารถกระทำให้อุดมการณ์ในใจของตนสำเร็จเป็นจริง เธอรู้สึกว่าคุณพ่อบอสโกเข้าใจเธออย่างลึกซึ้ง เป็นการพบปะของพระพรพิเศษ เป็นการพบปะของพระคุณของพระจิตเจ้า ซึ่งในไม่ช้าจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในความกลมกลืนที่ลึกซึ้ง ความปรารถนาของคุณพ่อบอสโกที่จะอุทิศตนในบริบทของสตรี และการที่มาอินช่วยเหลือเด็กหญิงโดยการอบรม เป็นดังแม่น้ำสองสาย ซึ่งในขณะรวมตัวกัน ได้ทวีพลังอานุภาพของมวลน้ำอย่างมหาศาล
Papa, what did God do before he created the world?
What do you think? Huh? He was contemplating himself and loving himself. He was just fine by himself. Because, you see, Maine, God is not alone. He's a bit like me, you, your mama, and Felicina too. We love each other, no? God is like this. God loves always. This is what he was doing before he created the world.
นักบุญมาริยามัสรันโล ท่านผู้เป็นแบบอย่างของชีวิตเรา ท่านรักและวางใจในองค์พระ นเจ้า วิงวอนเพื่อเราด้วยเธอ เป็นบุญของผู้ที่รักพระเจ้าชีวิตนั้นไม่ขาดสิ่งใด องค์พระบิดาทรงทราบและไม่ทอดทิ้งพวกเรา พระองค์ดูแล เราเชื่อวางใจ นักบุญมาริยามัสซารันโล ท่านผู้เป็นแบบอย่างของชีวิตเรา ท่านรักและวางใจในองค์พระเป็นเจ้า วิงวอนเพื่อเราด้วยเธอ จงมั่นใจในพระเจ้าไม่ว่าจะอยู่หนใด ชีวิตจะพบความสุขชีวิตมีสันติล้นใจ พระองค์ดูแล เราเชื่อวางใจ นักบุญมาริยามัสซารันโล ท่านผู้เป็นแบบอย่างของชีวิตเรา ท่านรักและวางใจในองค์พระเป็นเจ้า วิงวอนเพื่อเราด้วยเธอ จงยินดีในพระเจ้าพวกท่านนั้นมีค่ามากมาย ฝูงนกบินในนภาพฤกษาผลิดอกทั่วท้องนา พระองค์ดูแล เราเชื่อวางใจ นักบุญมาริยามัสซารันโล ท่านผู้เป็นแบบอย่างของชีวิตเรา ท่านรักและวางใจในองค์พระเป็นเจ้า วิงวอนเพื่อเราด้วยเธอ